ตักมากันค่ะ จะเล่นหรือเปล่า ไปยัง ตักมานั่งกับเขา ไปเล่นน้ำไปไหนไป หนึ่งสองสาม ไอ้นี่ยังไง ไฟน่ากลัวว่ะ มันไม่ไปอ่ะ ว้าย พี่โอเป็นไร ฮะมันพลาดมันพลาด จะโดดแล้วจะโดดแล้ว เราจะ
ไอ้มีโทรมาเว้ย แล้วมึงไปนั่งต่อ ไอ้ ณัฐพล ณัฐพล
พ่อมัน ง่ายนี่อีแม่อย่ากด บอกว่าอย่ากดง่ายง่าย
ฮัลโหลไอเล่นน้ำอยู่ ไอ มีโทรมา
ไอ้เขาโทรมาเนี่ย
รับแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
สามสาวสามสาว
หนี
รับแล้ว
รับแล้วคุยเลย
อ๋อ เพิ่ง มายังอุ้มมายัง
โอ้
สาวสาวสาว
อ้าว
ลืมถ่ายอ่ะ เธอเอาใหม่
วิ่งทางไหนดีวะ
เดี๋ยวแป๊บ รอเวลาแป๊บ
พี่เต้ยเขาตื่นคนอยู่
เละ
กูจะรักเล่นเฟซบุ๊ก
ไอ้เป็นไงบ้างค่ะยัง
ไม่ใช่
เราไม่อยากตัวเปียกกลับไปเขาจะปะ เราไม่อยากใส่เสื้อผ้าเล่นแต่เราอาย
อายอะไร
อายที่เราจะต้องถอดเสื้อผ้า ตอนนี้ที่คนเยอะ
อายทำไมทอดเลย
ๆกูจูดดิ <laughs> ไปแตบก่อนนะเดี๋ยวมาไปแตบกระจูดในห้องน้ำ <laughs> ไปแตบก่อน
น้ำมีอะไร
บีบน้ำลงจากของน้ำมันเดินขึ้นระยะ
ไม่มีอ่ะ
ทอดเลย
นี่มันทะเลไปเลย โอ้ทำตัวแมนดิ
เอาดิ
ถีบมาถีบลง ให้ตาทำท่าถีบลง แล้วก็พุ่งลงเอง
เร็ว หนึ่ง สอง หนึ่งสอง ทางไหนวะ
ขอให้โชคดี
มีผู้หญิงฝั่งนู้นสองคนน่ารักมากเลยหนูโดน ผมสั้นนี่ผม มันจะเป็นโคโยตี้ด้วยนะ ใกล้ๆเต่าอ่ะ ตอนนี้ล่ะตากระโดดท่าซูเปอร์แมนเนี่ย เร็ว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  ตามไปก่อน ตามไปตามไป